เอ่อ รถ ดีแม็ก นะครับ อาการ เข็มปัด หน้าปัดบ่ขึ้นบ่กวาดเนาะ ก็เห็นในคลิปหลายๆคลิปเพิ่นว่า พอเฮ็ดเองได้นั่นนะ ก็เลยว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งหั้นนะ บ่รู้ว่าสิได้คือในเพิ่นเว้าบ่เนาะ อ่า คันเฮ็ดได้ก็เราก็ บ่ต้องเสียเงินไปหาช่างเนาะ เบิ่งแล้วก็เป็นพันอยู่เดะนี่คันไปให้ช่างเฮ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะว่าสิเฮ็ดได้บ่เนาะครับ อ่า เพราะว่ามันบ่ขึ้นเลยเนาะ อ่า ถ้าชมเบิ่งเด้อว่าสิเฮ็ดได้บ่ ว่ามันสิแกะง่ายบ่ อ่า อันนี้เป็น ดีแม็ก ปีศูนย์แปดเนาะ รู้สึกว่าเพิ่งเริ่มมีปัญหาหน้าปัดบ่ขึ้น เมื่อวานนี้เนาะ ก็เลย สิมาลองเฮ็ดเบิ่งหลายๆคลิปเพิ่นว่าเฮ็ดเองก็ได้นั่นนะ แกะยากบ่น้อบัด คันเราเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดเองไปก็ดีครับบ่ต้องเสีย ค่าซ่อม เนาะ แกะก็ได้ละ โอเค เดี๋ยวสิเอาน้ำมันเบนซินนะครับลองขัดเบิ่งก่อนว่า มันสิได้ผลบ่เนาะ เพิ่นว่าเอา oil หรือเบนซินหรือ แอลกอฮอล์ก็ได้เนาะ แล้วแต่ว่าไผมีหยังพอสิขัดให้มันสะอาดเนาะ อันนี้ก็ลองขัดเบิ่งหน้าหนึ่งก่อน คันหน้านี้ยังขัดบ่ได้แล้วก็ต้องแกะเบิ่งข้างในเอามาขัดให้มันสะอาดอีกเนาะ ก็เบิ่งหลายๆคลิปเนาะ หลายๆคลิปเขาเจ้าก็ ว่ามันแก้เบื้องต้นจั่งซี้ก็พอได้นะ ก็เลยว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะนะ คันไปหาร้านเพิ่นไปหาช่างนี่ก็ เบิดหลายพันเติบอยู่คิดว่า สิลองแก้เบื้องต้นเบิ่งก่อนเนาะ ว่าสิได้บ่ อันนี้ก็บ่ทันเคยเฮ็ดคือกันนะ เทื่อแรก รถที่ หน้าปัดมันบ่กวาดเนาะ เพิ่งเป็นเมื่อวานนี่ ก็เลยลองเบิ่งหลายๆคลิปเพิ่นว่าลองเฮ็ดเบิ่งเองก็ได้นั่นนะ ก็ลองเลยลองเฮ็ดเบิ่งก่อนเนาะ นี่ก็บ่แม่นช่างเด้อบอกตรงๆก่อนนะครับบ่แม่นช่างเลย เป็นผู้ใช้รถอย่างเดียวเนาะ เป็นผู้ใช้รถอย่างเดียว ลองเฮ็ดเพิ่นติดตามเพิ่นแนะนำ เบิ่งก่อนว่าเพิ่นว่าก็เฮ็ดได้แก้ได้นั่นนะ คันเฮ็ดได้แก้ได้มันก็ประหยัดเงินเราไปนำแล้วเราก็มี ประสบการณ์ มีบทเรียน เทื่อหน้าเป็นอีกเราก็สิพอแก้ได้นั่นนะ ประหยัดเงินไปนำในโต เช็ดขามันนะ เช็ดขาเอา เบนซินเช็ดขามันแน่เนาะ หามันมีหยังติดข้างใน มันอาจสิ รวมๆก็ได้ ปัดให้มันสะอาด คนเฮ็ดนี่ก็ลุ้นคือกันนะครับ นะครับ เมื่อเราล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ที่นี่ก็ อ่ะเสียบเบิดแล้วเนาะก็ลองมาเทสเบิ่งก่อนเนาะว่า มันสิได้บ่เนาะลุ้นกันนะครับ ว่าสิได้ ผล คือเพิ่นว่าบ่เนาะ โอเค มาลองลุ้นกัน คันได้นี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ ประหยัดเงินไปเลย ว้าว ขึ้นอีหลี โอ้ใช้ได้เลยนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเบิ่งนะครับ เดี๋ยวลองเร่งเบิ่งเนาะว่าขึ้นอีหลีบ่ เพราะว่าก่อนที่มีปัญหานี่เข็มเร่งบ่ขึ้นหยังเลยนะครับเข็ม ยังบ่ขึ้นเลยวัดน้ำมงน้ำมัน ไม่กวาด อ่าขึ้นนะครับ โอเค นะครับ ได้การได้การสุดยอดเลยครับ แนะนำเลย ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับคันรถไผมีปัญหาเฮาก็ ประหยัดเงินไปนำอะนะ ได้ประสบการณ์นำมีปัญหาเฮาก็แก้ได้อีกเนาะ ขอบคุณ คลิปหลายๆคลิปที่แชร์ประสบการณ์ แบ่งปันความรู้ให้นะครับขอบคุณหลายๆ